เหมราช บทที่แปด ทุกคนต่างใจเต้นเมื่อซกเตียงเปิดประตูห้องทางด้านห้องนอนของปุรณินคังบดีเกาะมือพี่ชายไว้แน่นมือเขาชื้นเต็มไปด้วยเหงื่อเด็กชายพร่ำถามว่า เขาจะเป็นอะไรไหมพี่เขาจะเป็นอะไรไหม ห้องนอนของวาริยายังเปิดไฟสว่างผู้เป็นแขกไม่ได้อยู่บนเตียงแต่กลับนอนสมอยู่กับเก้าอี้ยาวตรงกับประตูห้องซกเตียงเข้าไปใกล้สิ่งแรกที่หล่อนทำคือย่อตัวลงใช้มือรองใต้จมูกของขจาริน พร้อมกับส่งเสียงเรียก คุณ ตื่นเถอะคุณขจารินไม่มีทีท่าว่าจะขยับตัว หล่อนนอนขดตัวศีรษะเอียงไปด้านในปอยผมบางส่วนรุ่ยร่ายมาปลุกหน้าปุรณินปลดมือคังบดีออกแล้วก้าวเข้าไปใกล้ ท่าทางเหมือนไม่สบายใช่ไหม เขาหายใจหรือเปล่าซกเตียง อาคำถามสอนขึ้นมาทันทีสาวใช้วัยกลางคนจึงผงกศีรษะรับเขาไม่สบายอาคัง ปุรณินโน้มตัวแตะหน้าผากแล้วก็ต้องสะดุ้ง ตัวร้อนจัดทีเดียวสงสัยไม่สบายมาทั้งคืน เขานึกถึงภาพหล่อนลงเรือเร็วฝ่าลมทะเลมาด้วยกันมิหนำซ้ำเมื่อขึ้นฝั่งยังอวดดีนั่งรออยู่ที่ม้าหินใต้ต้นไม้ล้อมรอบไปด้วยละอองไอหมอก ร่างผอมบางอย่างนั้นจะทนได้อย่างไรกันตามหมอไหมครับเสี่ยเล็ก เกียมถามเบาๆท่าทางเขาเองมีความกังวลไม่น้อยปุรณินถอนใจยาว อากาศอย่างนี้กว่าจะตามหมอได้เขาคงไม่ไหวแล้วตอนนี้สิ่งที่ควรทำคือเช็ดตัวให้ไข้ลดเสียก่อนทำไมเกียมแกต้องโทรเรียกเก้าหนึ่งหนึ่ง ปุรณินเหลือบดูคังบดีที่ยังยืนหน้าตื่นอยู่ใกล้ๆแล้วพยักหน้าให้เกียมอาคังกลับไปที่ห้องพี่กับเกียมก่อนรอฟังข่าวที่นั่นซกเตียงเตรียมน้ำอุ่นๆและผ้าขนหนูผืนเล็กซกเตียงมองดูเขาถลกแขนเสื้อพับแค่ศอกแล้วถามว่า คุณจะให้ฉันเช็ดตัวเขาใช่ไหม เปล่าฉันจะเช็ดตัวให้เขาเองไปเอาน้ำมา เกียมรีบดึงคังบดีเข้าห้องปุรณินโดยแง้มประตูไว้เล็กน้อยแต่กระนั้นก็ยังได้ยินเสียงซกเตียงถามปุรณินว่า ทำไมคุณต้องทำเอง ชายหนุ่มยืดตัวตรงมุมปากยกเป็นรอยยิ้มหยัน เพราะฉันไม่อยากให้เขาตายเหมือนวาริยาไงล่ะ หมายความว่าคุณไม่ไว้ใจฉัน เขามองหล่อนด้วยสายตาแน่วนิ่งก่อนช้อนร่างผอมบางของขจารินไว้ในอ้อมแขนคำพูดของเขาทำให้ซกเตียงเกือบสะอึก ในบ้านนี้ฉันควรจะไว้ใจใครได้อีกเธอก็รู้ไม่ใช่หรือ เขาวางหล่อนลงบนเตียงอย่างแผ่วเบาขจารินทำเสียงอืออาในลำคอแม้จะฟังไม่ได้สับแต่เขาก็ดีใจที่หล่อนยังพอมีสติอยู่บ้างปุรณินรวบผมหล่อนทบไว้เหนือศีรษะแกะกระดุมเสื้อทุกเม็ดแล้วทบชายเสื้อเข้าหากันรอสาวใช้ยกอ่างน้ำมาเช็ดตัวเขาไม่ได้ทำเพื่อฉวยโอกาสวาริยาเคยทำให้เมื่อเขาเป็นไข้หวัดใหญ่หล่อนปลุกปล้ำถอดเสื้อออกมิใหญ่ว่าเขาจะอดครวญหนาวเหน็บฟันกระทบกันกึ่งกึ่ง อย่าดื้อนะคะต้องกลัวโป๊ด้วยวาริยาจะเช็ดตัวให้แล้วปีเตอร์ก็จะหายนอนหลับสบายไงคะ เขาหนาวสั่นจนร้องครางในตอนแรกแต่เมื่อเวลาผ่านไปร่างกายคลายความร้อนรุม เขาก็หายปวดเนื้อตัวและนอนหลับสบายเหมือนที่หล่อนกล่าวไว้ไม่มีผิดผมจะทำเหมือนที่คุณเคยทำให้ผมผมต้องช่วยเขาได้ใช่ไหมวาริยา ซกเตียงบิดผ้าขนหนูส่งให้เขาพร้อมกับพูดอย่างเฉื่อยชา คุณคงไม่คิดว่าฉันเอายาพิษละลายในน้ำด้วยหรอกนะ ปุรณินทำคล้ายไม่ได้ยินเขาเบื่อที่จะต่อล้อต่อเถียงกับหล่อนไม่ใช่ว่ากลัวซกเตียงจะนำเรื่องไปฟ้องลีเมแต่เขารู้ว่าท่าที่จงรักภักดีต่อให้รู้ว่าเจ้านายเลวอย่างไรก็ตามหล่อนก็จะหลับตาทำไม่รู้ไม่เห็นเสียเท่านั้น เขาวางผ้าขนหนูผืนแรกบนหน้าผากด้วยกลัวความร้อนจะแล่นสู่สมองจนหล่อนจะไม่มีโอกาสตื่นขึ้นมาเถียงฉอดฉอดได้อีก ซกเตียงส่งผ้าผืนที่สองมาให้เขาเช็ดซอกคอเรื่อยลงมาถึงทรวงอกและใต้แขนทุกรอยสัมผัสร้อนเผาจนเขาสะดุ้งทุกครั้งด้วยความเวทนาฉันจะช่วยพลิกตัวให้คุณเช็ดข้างหลัง หญิงรับใช้แนะนำด้วยความหวังดีงานนี้ถึงอย่างไรก็ต้องมีคนช่วยกันสองคนซกเตียงมองเห็นความหวาดวิตกบนใบหน้าของนายคนเล็กเหมือนครั้งที่เขากลับมาพบศพของวาริยาอย่างไรอย่างนั้น เราจะต้องตามหมอไหมซกเตียง ในที่สุดน้ำแข็งในตัวเขาก็เริ่มละลายใบหน้าซกเตียงยังคงสงบเฉยหากดวงตามีรอยยิ้มเลือนเลือนปุรณินพยายามสร้างเกราะขึ้นมาบดบังตัวจริงของเขาเขามีอคติกับหล่อนเพราะเป็นคนของลีเมซกเตียงรู้สึกว่าเขาเกลียดลีเมเข้ากระดูก คงไม่ต้องละมัง ตัวค่อยยังชั่วร้อนลงแล้วนี่ตอนนี้ใช้ผ้าชุบน้ำทิ้งไว้ตามข้อพับก็พอดูสิตัวสั่นใหญ่แล้ว ชายหนุ่มถอยหลังออกมาเล็กน้อยเมื่อเห็นท่าทางคล่องแคล่วของซกเตียงร่างผอมบางของขจารินขดเข้าหากันเหมือนเด็กๆริมฝีปากแดงจัดพึมพำเบาๆหนาว หนาวจัง ซกเตียงทำเสียงจุปากคล้ายกล่อมเด็กให้ฝ่ายนั้นสงบลงได้ปุรณินมองอย่างทึ่งจัดเขาชมหล่อนเป็นครั้งแรกว่า เก่งนี่ ฉันเคยพยาบาลเด็ก เสียงอ่อนเศร้าซึ่งปุรณินไม่เคยได้ยินมาก่อน เขาเป็นไข้หนาวสั่นเหมือนเด็กคนนี้แต่เด็กคนนั้นโชคไม่ดีเขาตายเสียก่อน หล่อนเงยหน้าสบตาเขาใบหน้าซกเตียงไม่เคยเปลี่ยนแปลงแต่ปุรณินเริ่มเรียนรู้ที่จะอ่านหล่อนทางแววตา คุณคิดถูกแล้วที่ไม่ไว้ใจฉันเธอไม่ได้ฆ่าเขาไม่ใช่หรือ แต่ฉันช่วยเขาไม่ได้อากาศวันนั้นเหมือนวันนี้ฝนตกหนักมีพายุแรงไม่มีแม้แต่หลังคาคลุมหัวฉันเองเป็นปอดบวมเกือบตายถ้าไม่ได้ เขาช่วย ปุรณินอึ้งเขาของซกเตียงคือใครถ้าไม่ใช่ลีเมความกตัญญูเริ่มที่จุดนี้เองชายหนุ่มถอนใจยาวเขาก้มลงมองร่างที่นอนอยู่บนเตียงขจารินสงบลงแล้วหล่อนเริ่มหายใจสม่ำเสมอซกเตียงยังวางมือบนผ้าขนหนูผืนที่อยู่บนหน้าผากอย่างปราณี ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมเธอจึงซื่อสัตย์ต่อเขานี่หากว่าฉันถามความจริงบางอย่างเธอคงไม่ตอบฉันใช่ไหมซกเตียง จนป่านนี้แล้วจะมีอะไรที่เป็นความจริงหลงเหลืออยู่อีก หล่อนพึมพำ ฉันพูดอะไรมากกว่านี้ไม่ได้อย่าถามเลยว่าทำไม สักวันหนึ่งหากคุณรู้ว่าคนที่ดีกับคุณที่สุดไม่เป็นอย่างที่คุณคิดคุณจะกล้าทรยศเขาไหมในเมื่อเขามีบุญคุณกับคุณอยู่อย่างท่วมท้นฉันพูดได้เท่านี้แหละ ปุรณินเดินกลับมาที่ห้องเกียมยังนั่งเป็นเพื่อนคังบดีซึ่งไม่ยอมรับประทานอาหารเขารีบถามขึ้นทันที เขาเป็นยังไงบ้างพี่ปีเตอร์ เขายังชั่วแล้ว ฮ่าโล่งอกไปที เด็กหนุ่มเริ่มยิ้มออก ผมกลัวแทบแย่เลยฮะ กลัวจนไม่ยอมกินอาหารเลยใช่ไหมอาคัง เขาสัพยอกยกถ้วยกาแฟขึ้นดื่มต่อเกียมถามว่า คงเย็นหมดแล้วถ้วยใหม่ไหมครับ ไม่เป็นไรคิดซะว่าเป็นกาแฟเย็นก็แล้วกัน เมื่อกี้มีคนโทรเข้ามาหานายเกียมรายงานเขาบอกว่าชื่อสินเทียให้เบอร์ไว้ด้วยก็ถามหาคนชื่อแจน ก็พี่คนที่นอนไม่สบายในห้องข้างๆใช่ไหมฮะพี่ปีเตอร์ปุรณินพยักหน้ารับ เข้ามาค้างแค่คืนเดียวก็จะกลับแต่ไม่สบายอย่างนี้จะให้ไปได้อย่างไรเกียมต่อโทรศัพท์สิฉันจะพูดกับเขาเอง จนบัดนี้ปุรณินยังไม่ติดต่อมาอีก ปาลาวีนึกในใจอย่างฉงนฉงายหล่อนมาถึงโรงแรมเกือบเช้าแล้วแต่อุตส่าห์ไม่นอนเพราะแน่ใจว่าโทรศัพท์ข้างเตียงคงจะดังขึ้นไม่วินาทีใดก็วินาทีหนึ่งหากแต่ทุกสิ่งทุกอย่างยังคงเงียบสงบ จนหล่อนฟุบหลับไปในที่สุด ปารวีมาตกใจตื่นในวันใหม่ที่มีอากาศหมองมัว มองออกไปจากหน้าต่างห้องพัก และเห็นฝนที่ตกกระหน่ำจนทุกสิ่งทุกอย่างกลายเป็นสีเทาเช่นเดียวกับความหม่นหมองในจิตใจที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ปารวีไม่ต้องการคิดว่ามันเป็นอิทธิพลจากการไม่ใส่ใจของปุรณินหล่อนคิดว่าคนอย่างเขามีเหตุผลเพียงพอแต่ก็ไม่เข้าใจจนแล้วจนรอดว่าเหตุใดเขาจึงจากไปพร้อมผู้หญิงคนนั้น ภาพของผู้หญิงคนนั้นลอยเด่นขึ้นมาในห้วงความคิดจุดเด่นของหล่อนอยู่ที่ดวงตากลมโตบอกอารมณ์และความรู้สึกอย่างไม่ปิดบัง บวกกับรอยยิ้มกว้างแบบเด็กๆที่ปารวีไม่เคยยิ้มเช่นนั้นเพราะตลอดเวลาตั้งแต่เด็กจนโตปารวีถูกอบรมให้รู้จักแต่คำว่าสง่างามไม่ใช่น่ารักเหมือนพวกเด็กเล่นขายของกระจกเงาบานใหญ่ส่องให้เห็นภาพหญิงสาวร่างโปร่งระหงในสัดส่วนที่ลงตัวในชุดกลางวันเรียบหรูซึ่งเป็นรสนิยมของพ่อที่เฝ้าขัดเกลาจนกลายเป็นแบบอย่างเฉพาะตัวในที่สุด เราต้องให้ผู้ชายเขามองเราด้วยความชื่นชมและภูมิใจ เราจะต้องเป็นผู้หญิงแนวหน้าไม่ใช่ช้างเท้าหลังจำเอาไว้ ปาลวีเคยนึกฉงนถึงกับเอ่ยถามในวันหนึ่งอย่างตรงไปตรงมา พ่อต้องการปั้นหนูให้เป็นเลดี้เพื่อเจ้าชายองค์ไหนกันคะ เท่าที่ปาลวีจำได้พ่อของหล่อนไม่เคยยิ้มแต่เมื่อยิ้มในบางครั้งปาลวีก็มักจะเย็นวาบไปทั่วไขสันหลังเพราะรอยยิ้มเยือกเย็นแข็งกร้าวผิดตาไปเป็นคนละคน ฉันไม่ต้องการเจ้าชายมาเป็นลูกเขยคนที่ฉันต้องการเป็นเพียงคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งแต่มันเป็นคนที่จะนำอาณาจักรของพ่อของมันมาวางแทบเท้าฉันได้ หนูไม่เข้าใจ เธอจะต้องเข้าใจอะไรหน้าที่ของลูกคือทำตามที่พ่อสั่งตอบแทนบุญคุณที่พ่อเลี้ยงเธอมาจนโต สำหรับปาลวีกับพ่อไม่เคยมีคำว่ารักเข้ามาเกี่ยวข้องปาลวีจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าพ่อกอดหล่อนครั้งสุดท้ายเมื่อใด ปาลวีมองดูสตรีสาวสวยในกระจกด้วยดวงตาเศร้าสร้อย สตรีผู้นั้นงดงามสะสวยอย่างไม่มีที่ติ ทุกย่างก้าวของหล่อนชวนให้คนเหลียวมามองซ้ำหล่อนโชคดีที่เกิดมาสวยและเพียบพร้อมแต่ดูราวกับว่าพ่อต้องการให้หล่อนเป็นเบ็ดเหนี่ยวคนคนหนึ่งให้เข้ามาใกล้ปาลวีคิดเช่นนั้น เสียงเคาะประตูดังขึ้นเบาๆทำให้ปาลวีสะดุ้งพร้อมกับใจเต้นแรงปุรณินไม่ลืมสัญญาเข้ามารับหล่อนแล้วหญิงสาวมองความเรียบร้อยของตนเองอีกครั้งก่อนเดินแกมวิ่งไปที่ประตูหล่อนเปิดประตูออกไปโดยไม่ลังเล เอ๊ะ ผู้ที่ยืนอยู่รอหน้าประตูไม่ใช่ปุรณินหากเป็นรูมเซอร์วิสในเครื่องแบบเขาขอมศีรษะลงเล็กน้อย ขอโทษครับมิสมีคนฝากข้อความมาถึงคุณ เขายื่นกระดาษสีฟ้าอ่อนหนาพับสองทบมาให้ ปรวีเปิดอ่านอย่างกระตือรือร้น ผมจะรอคุณในห้องอาหารกรุณาลงมาด้วย ลายเซ็นหวัดตวัดเส้นจนอ่านไม่ออกแต่ปรวีเผยยิ้มกับตัวเองปุรณินแน่แล้วมีคำตอบไหมครับ หญิงสาวย้อนเข้าไปหยิบเงินทิปแล้วตอบว่า ช่วยบอกเขาว่าฉันจะรีบลงไปอ้อขอบใจมากนะจ๊ะ เมื่อปิดประตูท่าทางที่เคยสำรวมเปลี่ยนแปลงไปทันทีหล่อนเดินโยงตัวเขย่งเท้าหมุนตัวในท่าบัลเล่ ถึงแดดไม่ออกสดใสในวันนี้ก็จะเป็นไรไปในเมื่อหล่อนกำลังมีความสุขเต็มเปี่ยมออกอย่างนี้แล้ว ปรวีถอดชุดที่สวมในตอนแรกแล้วโยนไว้ที่เตียงนอนชุดนั้นเป็นของดีไซเนอร์ชื่อดังที่ปรวีนิยมชมชอบแต่สำหรับขณะนี้หล่อนติว่ามันอาจทำให้หล่อนดูแก่เกินตัว ปรวีหยิบผ้าไหมเนื้อหนานุ่มมีลวดลายสอดสีชมพูฟ้าแกมทองมาพันรอบ แทนสรงทับเสื้อยืดคอกว้างแนบกายสีฟ้าอมเขียวเข้ากับสายสร้อยเทอคอยเส้นใหญ่ห้อยรอบคอผมที่รวบไว้หลวมๆปล่อยสยายยาวประบ่าดูเป็นธรรมชาติเหมือนสาวรุ่นพร้อมหยิบรองเท้าใส่เล่นไม่มีส้นที่พ่อต้องไม่อนุญาตให้หล่อนใส่ออกข้างนอกเด็ดขาด ก่อนจะออกจากห้องหล่อนกำกระดาษบรรจุข้อความเชื้อเชิญไว้แนบแน่น ขอเป็นตัวของตัวเองสักวันพ่อคงไม่มาเห็นหรอกนา หล่อนหลับตาหวังเพียงเล็กน้อยว่าการเปลี่ยนรูปลักษณ์ในวันนี้อาจทำให้ทั้งหล่อนและเขาสดใสขึ้นบ้างแทนความอึมครึมของอากาศอันน่าเบื่อหน่าย ห้องอาหารในตอนก่อนเที่ยงวันนั้นค่อนข้างเงียบเหงาเพราะพายุที่ยังกรรโชกอยู่นอกตัวอาคารแขกที่มาพักก็คงนอนหลับตามสบายเพราะคิดว่ายังไม่ทันสว่างดี เมื่อปรวีย่างเข้าห้องอาหารความสดใสและสีสันเสื้อผ้าที่ตัดกันอย่างกลมกลืนทำให้แขกที่รับประทานอาหารในห้องนั้นเงยหน้ามองหล่อนเป็นตาเดียวกัน กี่ที่ครับมิส ฉันมีเพื่อนรออยู่แล้วหล่อนตอบเสียงแจ่มใสเพิ่มความงามแก่วงหน้ารูปไข่เป็นทวีคูณจนผู้จัดการหนุ่มมองด้วยความนิยมความงามของสาวชาวตะวันออกมักเฉียบขาดเสมอ งั้นหรือครับถ้าเช่นนั้นเชิญคุณตามสบายบองแอปเปติด ขอบคุณค่ะ ปรวีคาดว่าจะต้องเห็นชายหนุ่มร่างสูงในชุดขาวยืนรอหล่อนอยู่ที่โต๊ะใดโต๊ะหนึ่งในห้องนั้นแต่ครั้นเดินไปจนเกือบจะสุดมุมห้องกลับไม่พบแม้แต่เงาของปุรณิน เขาหลอกเล่นอีกแล้วหรือนี่ รอยยิ้มเริ่มจางหายกลายเป็นความหงุดหงิดมาแทนที่โดยเฉพาะเมื่อหันกลับมาเห็นพนักงานเดินโต๊ะซึ่งเอ่ยถามอย่างสุภาพ ต้องการโต๊ะหรือครับคุณ เพื่อนฉัน หล่อนกลืนคำพูดสองคำนั้นหายเข้าลำคอไม่มีใครสักคนรอหล่อนที่ห้องอาหารใครกันหนอที่เล่นตลก ขอโทษเถอะนอกจากห้องนี้แล้วยังมีห้องอาหารที่ไหนอีกบ้างไหม coffee shop ข้างล่างหรือไดนาสตี้อยู่ชั้นเดียวกับห้องนี้และชั้นที่สามเป็นห้องโมกุล ปาลวีหน้าร้อนพาวหล่อนจะต้องเดินตามหาเขาทุกห้องเชียวหรือนี่ เพื่อนคุณรออยู่ห้องไหนครับมิส ปาลวีอยากจะเม้มปากและตะโกนร้องกรีดหากทำได้แต่เท่าที่ทำคือพยายามข่มความรู้สึกจนสุดความสามารถ ไม่รู้เหมือนกัน ตอบเสียงแผ่วหน้าแดงแล้วกลับซีดลงด้วยความอับอายในตาพร่าเมื่อนึกว่าจะต้องเดินกลับออกไปคนเดียวในลักษณะของนางหงส์ปีกหัก เพื่อนคุณรออยู่ห้องนี้คุณมาถูกที่แล้วครับคุณปารวี มือแข็งแรงเอื้อมมาจับข้อศอกราวกับรู้ว่าหล่อนกำลังจะหมดแรงน้ำเสียงทุ้มเป็นภาษาไทยแม้จะไม่ชัดเจนนักแต่ทำให้ปารวีอุ่นใจขึ้นมาบ้างเขาอาจเป็นเพื่อนปุรณินก็ได้ ไปได้แล้วล่ะเขาหันไปสั่งบอยแล้วจึงพูดกับหล่อนอย่างสุภาพ โต๊ะของเราอยู่ทางโน้นครับ เขายังไม่ปล่อยมือจากหล่อนร่างสูงแม้จะไม่เท่าปุรณินแต่ก็สง่างามไม่แพ้กันปรวีก้าวตามเหมือนถูกสะกดจิตจนเขาเลื่อนเก้าอี้ให้นั่งแล้วเดินอ้อมไปอีกด้านหนึ่ง ผมชื่อแอนดรูคุณจะเรียกผมง่ายๆว่าแอนดี้ก็ได้ คุณปุรณินให้มารับฉันใช่ไหมคะ หล่อนถามอย่างกระตือรือร้นหากเขาส่ายหน้า ไม่มีใครสั่งผมแต่เราอย่าเพิ่งพูดเรื่องอื่นเลยสั่งอาหารก่อนดีกว่าคุณต้องการอะไรกาแฟหรือน้ำส้ม ปารวีมองดูเขาอย่างไม่เข้าใจผู้ชายคนนี้หน้าตาดีแต่งกายมีรสนิยมผิวขาวจัดแต่มีบางสิ่งบางอย่างบอกให้รู้ว่าไม่ใช่คนไทยแท้ ฉันยังไม่หิว เขาพลิกข้อมือดูนาฬิกาแล้วมองหล่อนพร้อมกับอมยิ้ม เกือบเที่ยงแล้วตอนเช้าคุณก็ยังไม่ได้ทานอะไรใช่ไหมประเดี๋ยวจะปวดท้องนะ คุณเป็นใคร ปรวีถามอย่างเมินเฉยหล่อนไม่รู้จักเขาไม่อยากร่วมโต๊ะด้วยแต่ก็ยังดีกว่าเดินเก้อออกไปจากห้องอาหารในโฮเทลแห่งนี้เพียงคนเดียว ทำไมคุณต้องส่งโน้ตขึ้นไปกับเด็กเรียกฉันลงมาคุณหลอกให้ฉันเข้าใจผิดว่าเป็นคนรู้จักมีเหตุผลอะไรถึงทำเช่นนั้น ผมไม่ได้หลอกคุณเขาตอบทันทีที่หล่อนพูดจบเป็นภาษาไทยแล้วหันไปสั่งบ่อยที่ยืนรอรับคำสั่ง กาแฟสองที่ก่อนอย่างอื่นจะสั่งทีหลัง พูดจบจึงกล่าวต่อกับปรวีด้วยท่าทางเป็นการเป็นงานขึ้นความจริงผมอยากขึ้นไปหาคุณด้วยตัวเองด้วยซ้ำแต่กลัวคุณจะตกใจถึงวานเด็กขึ้นไปแทน โน้ตแผ่นนั้นผมเซ็นชื่อจริงและนามสกุลจริงไม่มีเจตนาจะปกปิดอะไรทั้งสิ้นคุณอาจจะไม่ทันสังเกตหรืออ่านไม่ออกเพราะผมเขียนหวัดไปหน่อย เราไม่เคยรู้จักกัน หล่อนหน้าแดงด้วยความโกรธ และฉันกำลังรอโทรศัพท์จากเพื่อนฉันอยู่ แต่คุณจะไม่กินอะไรเลยไม่ได้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วคุณไม่มีอะไรตกถึงท้องเลยใช่ไหม อยากจะถามทำไมถึงทราบแต่ปารวีไม่ได้พูดเช่นนั้น จะอย่างไรมันก็เรื่องของฉันไม่เกี่ยวกับคนอื่น เขาทำเหมือนไม่ได้ยินเสียงรวนๆเกเรของหล่อน ใบหน้ายังคงมีรอยยิ้มน้อยๆระบายอยู่เช่นเดิม เพราะผมไม่ต้องการเป็นคนอื่นนะสิถึงได้เชิญคุณลงมาที่นี่